ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ถนน4เลนเลยนี่4เลนจริงๆนะครับฝั่งละ2เลนนะครับ2ฝั่งก็4เลนเล่าให้ฟังก่อนที่ที่ผมจะพามาชมเนี่ยอยู่ข้างหลังผมเนี่ยติด4เลนเลยนะหน้ากว้างติดถนนร้อยกว่าเมตรอ่ะง่ายๆนะครับโฉนดคุดแดงนะครับโฉนดเดียวเลยนะครับไอ้2ไร่3งานเนี่ยมัน2ไร่3งาน20ตารางวาผมเรียก2ไร่3งานนะครับขายยกแปลง4ล้าน9ยกแปลง4ล้าน9นะครับได้อย่างนี้เลยได้บรรยากาศอย่างนี้เลยผมอยู่ที่นะครับอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมือง สุพรรณบุรีตรงไปนี่ก็คือไปอำเภอตัวจังหวัดละห่างจากตัวจังหวัดก็ประมาณ10กิโลนะครับประมาณ10กิโลนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างหลังบ้านตึกรามบ้านช่องนี่ก็เยอะเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้ถี่กันมากนะฮะมีบ้านคนอยู่ตลอดเส้นที่ผมอยู่เนี่ยผมเรียกว่าเส้นเลี่ยงเมืองแล้วกันนะเส้น357หรือเส้นเลี่ยงเมืองเส้นวงแหวนแล้วกัน เนี่ยแปลงที่ผมจะพามาชมนี่อยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นธงปิวๆเนี่ยแหละฮะอยู่ตรงนี้นะครับเกินก่อนนะห่างจากกรุงเทพแค่85กิโลเองจากกรุงเทพนะฮะประมาณ85กิโลผมจับจากเซ็นทรัลเวสเกตนะ85กิโลนะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณสัก 13-14 เมตรนะครับ 13-14 เมตรไม่ใช่กิโลเมตรนะ ท่านมองไกลๆเนี่ยผมซูมผมไม่รู้ผมจะซูมเห็นหรือเปล่า ป้ายที่แยกไปขวามือไปอำเภอดอนเจดีย์ซ้ายมือไปอำเภอเมืองเนี่ยลองดูนะฮะลองดูแป๊บหนึ่ง เห็นไหมไปเขียวๆอะ นั่นแหละฮะอ่านไม่ออกแล้วครับมันไกลครับประมาณสัก1กิโลนะป้ายอันนี้นะฮะ ไปเดี๋ยวผมพาไปชมกันว่าพื้นที่มันเป็นยังไงน้ำไฟมีนะครับมีนะฮะ มาอยู่อาจจะต้องมาลากนิดหน่อยจุดเสียของแปลงนี้คือมันต้องถมหน่อยมันก็ต้องถมครับประมาณสักเมตรมิดหัวคนนะแต่ไม่ใช่อุปสรรคครับราคามันจับต้องได้ไม่ใช่อุปสรรคข้อดีคือมันติดถนนหน้ากว้างเยอะนะครับแต่อาจจะไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเป๊ะจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูคางหมูหรือคางแมวยังไงเราเดี๋ยวเราไปดูกัน เนี่ยมันจะลงไปตรงนี้หน่อยเดียว ผมคงไม่ลื่นตกไปซะก่อนนะครับ ประมาณ มิดหัวเอาง่ายๆฮะประมาณนะ เมตร70ประมาณนั้นอ่ะเนี่ยอันนี้ผมอยู่ในที่เราแล้วนะ เนี่ยเดี๋ยวให้หันไปดูก่อน มิดหัวไม่เกินหัวแล้วครับไม่ถึง2เมตรแล้วครับ นี่เห็นไหมรถมันมีมาเรื่อยๆครับเส้นนี้นะกลางคืนไฟก็สว่างผมลืมบอกไปอยู่ในที่เราหันหน้าออกทางทิศเนี้ยเนี่ยทิศเนี้ยเขาเรียกว่าทิศตะวันออกนะครับเหมาะเลยฮะใครที่ชอบทิศมงคลนะหลายคนชอบไปชอบท่องว่าชอบทิศเหนือชอบทิศตะวันออกจริงๆมันก็ไม่ได้ 100% หรอกครับบางทีมันหลายอย่างครับโฉลกใครโฉลกมันด้วยนะ ผมบอกก่อนนะท่านเห็นต้นไม้นี่ไหม เนี่ยเขตหลวง ถ้าเขาสมมติเฉยๆนะพูดแบบบ้าๆบอๆไปนะเขาขยาย8เลนสมมตินะฮะหรือ6เลนเขาก็ไม่มาโดนที่เราหรอกเพราะเขาเว้นวรรคไว้เยอะไอ้ต้นไม้เนี่ยปลูกเป็นแถวเนี่ยเขตหลวงนะฮะเดี๋ยวหลายคนไม่เข้าใจว่าที่เราไม่ติดถนนเหรอติดแต่เขายังไม่ได้สร้างเขตของเขาถ้าเขาสร้างเราก็ติดถนนตอนนี้เราก็ติดถนนอยู่แล้วเอาง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าท่านได้ที่งอกอีกในระดับหนึ่งเลยคำว่าที่งอกคือที่เกินโฉนดอะง่ายๆนะครับแต่อย่าไปยุ่งของเขานะครับเราจะปลูกต้นไม้ก็ได้แต่ถ้าเขาขยายถนนเราก็ต้องรื้อให้เขา มาดูข้อดีกันก่อนนะครับ เนี่ยนะธงปลิวไสวเนี่ยนะปักกันสดๆร้อนๆเลยนะฮะ น้องใหม่ไฟแรงนะครับ น้องยศนะครับคนเซอร์มาปักไว้ให้เมื่อกี้นี่เองนะครับ นี่เห็นหลักไหม หลักนี้ก็ฝังมานานแล้วนะฮะไม่ได้มาสร้างภาพฝังเมื่อกี้ไม่ใช่นะฮะแต่ธงเพิ่งฝัง ตรงที่ผมยืนหลักอันนี้นะไปถึงถนนน่ะประมาณ15 เมตรเนี่ยท่านได้ที่ไปตรงนี้ไป15 เมตรก่อนเลยนะครับ เห็นธงปิวๆเนี่ยนะแล้วก็ตรงดิ่งไปเลย ไปยันคันต้นไม้นู่นเลยอ่ะ100 กว่าเมตรอ่ะเนี่ยนี่คือด้านหน้านะครับอันนี้คือขนานถนนเลยนะเพราะฉะนั้นได้เปรียบตรงถนนยาวนะครับจะทำการค้าการขายอะไรก็ว่ากันไป มันอยู่ใกล้ชุมชนนะชุมชนเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวให้ดูชุมชนก่อน อยู่ใกล้โรงเรียนด้วยนะครับหลายๆอย่างแต่ป่ามันซ่อนอันนั้นมันทางคู่ขนานทางในนะมันมีหลายทางนะครับ เสียงผมจะดังนิดนึงนะครับเพราะว่ารถมันเยอะ อ่ะแล้วไปดูตรงนู้นกันนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปอีกเรื่อยๆ เนี่ยพื้นที่ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยที่เป็นหญ้าเขียวๆเนี่ยนะครับที่เราหมดเลยนะครับ ไปดูหลักนู้นกันนะครับ4.9 ล้านเนี่ยเขาจะรางวัดให้นะแล้วเขาก็ออกค่าโอนให้ด้วยนะครับต่อได้บ้างแต่ไม่ใช่ว่าต่อแบบโอ้โหมากมายมหาศาลต่อได้นิดหน่อยครับเพราะสมัยนี้ถ้ามาบอกว่าราคาเผื่อต่อเยอะ เศรษฐกิจอย่างนี้โควิดอย่างนี้มันไม่ได้หรอกครับแทบเอาราคาขายมาคุยกันเลยอ่ะนะ หลายคนบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวรอสักปี2 ปีราคามันตกก็แล้วแต่มุมมองครับหลายคนมองว่าเศรษฐกิจมันจะแย่ไปกว่านี้ตามที่หลายๆท่านคุยกับผมนะก็แล้วแต่มุมมองแล้วกันนะครับ เห็นไหม ท่านดูรถผมจอดดิแค่มิดหัวเอาให้2 เมตรเลยเต็มที่ ถมมาเหรอแถวเนี้ยเขาถมกันไร่หนึ่งประมาณเมตรหนึ่งนะต่อไร่ก็ประมาณสัก150,000 160,000 170,000อะไรประมาณนี้นั่นแหละนะครับ ท่านไม่ต้องบอกนะต่อราคาเพื่อจะเอาเงินไว้ถมดินนะครับผมเจอมุกนี้มาเยอะนะครับต้องดักคอไว้ก่อนมันคนละเรื่องกันเจ้าของเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าที่มันต่ำเขาก็ขายประมาณนี้และส่วนใหญ่มันก็ต่ำทุกแปลงแหละครับ เห็นธงนี้ไหม เนี่ยนี่ก็อีกหลักหนึ่ง หลักมันอยู่ตั้งด้านล่างนะครับบางทีมันจมดินอยู่นะหมุดนะอันนี้เขาเป็นเสาปูนเขามาปักไว้ จากเสาเนี่ยนะไอ้ธงปิวสวายเนี่ยตรงไปอีก100 เมตร เนี่ยตรงไปอีก100 เมตร นะฮะ จากนี้ไป100 เมตรนะ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูตรงนู้นด้วยแล้วตรงนู้นก็ไปถนนนั่นก็เกือบ100 เมตร นั่นน่ะคือด้านกว้างแสดงว่า3ด้านนี้มันกว้างนะ3ด้านนะ อันนี้นะครับขนานถนนไปเลยนะฮะ100 กว่าเมตรหักเข้ามา ก็เป็น100 เมตรนะครับแล้วก็มาที่ผมนี่นะครับแต่ส่วนที่แคบที่สุดคือส่วนนี้ เนี่ยที่ผมยืนเนี่ยไก่ธงอันเนี้ยประมาณสัก30 เมตรได้30 กว่าเมตรได้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นรูปเนี้ยเนี่ย ผมอธิบายได้เต็มที่แค่นี้แหละครับ ท่านคงไม่งงนะเดี๋ยว จะให้เห็นธงก่อนเห็นไหม ธงปิวนี้ไปถึงตรงปิวอันนู้นนะครับ ส่วนใหญ่รถก็จะวิ่งเยอะนะจะเปิดร้านกาแฟจะเปิดอะไรก็ได้นะครับ เปิดสไตล์แบบ ให้คนมาทานกาแฟมาทานอาหารอะไรก็แล้วแต่ท่านได้หมดละฮะเพราะที่มันได้เปรียบตรงที่มันติดถนนยาวนะครับมีที่จอดรถเยอะแยะ อันนี้ไม่งงแล้วนะขอบเขตนะครับตะวันออกบอกแล้วนะฮะห่างจากกรุงเทพ 84-85 กิโลบอกไปแล้วนะครับสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ15 เมตรนะครับอันนี้ก็บอกไปแล้วนะครับต้องการอะไรเพิ่มเติมก็เบอร์โทรผมอย่าเพิ่งไปเดาเองนะ 0983875209 0983875209 อย่าเพิ่งไปเดาเองว่าเอ้ยเขาขายหนีน้ำท่วมหรือเปล่าเขาขายนู่นขายนี่ท่านเป็นมโนเองท่านก็ได้ความคิดเองนะฮะต้องคุยก่อนว่าบางทีมันเหตุผลอะไรนะครับเจ้าของขายส่วนใหญ่ก็คือช่วงนี้สภาวะมันเป็นอย่างนี้นะครับก็ไม่ได้ใช้งานพูดง่ายๆแบบพูดหยาบๆด้วยกัน ถ้าพูดแบบตรงๆก็คือต้องการนำเงินมาใช้จ่ายอย่างง่ายๆนะครับถ้าพูดแบบอ้อมๆก็คืออ๋อไม่ได้ใช้ไม่ได้อยู่นะครับแค่นั้นเองนะครับ ลองดู ID Line ผมนะ add ทิ้งไว้ก่อนก็ได้ add ไลน์ทิ้งไว้ก่อน @BOY เลข8นะ @BOY เลข8รถเยอะครับเส้นเลี่ยงเมืองเส้นวงแหวนนะ จะมาชมอะไรไงก็รบกวนนะฮะนัดหมายล่วงหน้าสักวันหนึ่งนะครับตามวิถีของคนไทยนะครับไปมาลาบอกนิดนึงนะครับอย่าไปคิดว่านี่คือห้างสรรพสินค้าหรือร้านสะดวกซื้อเลยนะครับสะดวกเมื่อไหร่ก็แวะมามันจะดูไม่ดีนะครับเพราะบางที บางคนมันเจ้าของเขาเดือดร้อนเรื่องการเงินการทองอยู่เข้าไปเข้าแบงค์นะครับ บางทีไปเข้าหนี้นอกระบบนะครับ เจ้าหนี้มาจะตามยึดที่ตามทวงเงินนะครับเคยเป็นไหมล่ะถ้าเคยเป็นจะเข้าใจความรู้สึกนะครับ บางทีเห็นใครแปลกหน้ามาเดินในที่นี่ก็หลอนแล้วครับเพราะฉะนั้นรบกวนนัดหน่อยแล้วกันนะครับ นัดใหม่ล่วงหน้าสักนิดนึงสักล่วงหน้าสักวันหนึ่งนะครับผมว่าไม่ใช่เรื่องยากนะครับ อ่ะเนี่ยบรรยากาศ พยายามจะหมุนตัวให้ดูนะฮะ น้ำเหรอท่วมไหมไอ้น้ำมาไม่ท่วมแล้วครับแถวนี้แต่ถ้าฝนตกเนี่ยท่านต้องถมบ้างถ้าท่านจะปลูกอะไรเพราะว่า มันมีคันถนนนะครับน้ำก็ต้องมีบ้างแต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นมันท่วมนะผมขับผ่านมาหลายปีเส้นนี้นะครับก็ไม่เคยเห็นมันท่วมนอกจากฝนตกแล้วมีแฉะๆนะครับเห็นบ้านคนไหมล่ะนะครับ ก็ลองดูนะครับอยู่ที่ดุลพินิจของท่านนะครับ ดินเป็นดินน้ำตาลนะฮะล้วนน้ำตาล ในนี้ก็จะมีเขาไม่ได้ทำอะไรแล้วช่วงนี้นะครับทำอะไรไม่ได้แล้วครับเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้นะครับโควิดก็มาอย่างนี้ฝนก็ไม่มีนะครับตกน้อยมากนะครับ ก็ทำอะไรอะ ดินฟ้าอากาศก็ไม่เอื้อนะครับเงินทองก็ไม่เอื้อนะครับเนี่ยเหตุผลที่ขายส่วนใหญ่ จบนะครับคำอธิบายประมาณนี้ อ่ะไปดูทงอันนู้นกัน ช่วงนี้ผมมีที่สวยๆอยู่หลายแปลงนะก็ลองดูแล้วกันนะครับ ดูแล้วไม่ชอบอย่าเพิ่งซื้อนะหรือชอบก็อย่าเพิ่งซื้อนะตัดสินใจดีๆนะครับผมพยายามจะบอกนะฮะตัดสินใจเยอะๆหนักแน่นนะครับอย่าใช้อารมณ์ชั่ววูบถ้าท่านไปดูที่แล้วตัดสินใจแบบชั่ววูบท่านก็ได้ที่แบบชั่ววูบอะไฟไม่ฟางอะ วูบเดียวหายนะครับ นี่ผมเดินช้ามากเลย เนี่ยแหล่งชุมชน ผมพยายามจะให้ดูเรื่อยๆอันนั้นมันเส้นรองนะครับเส้นรองคือเข้าจากถนนสี่เลนแล้วก็เป็นเส้นเลาะเข้าหมู่บ้านอะไรไปอะนะ แต่แปลงนี้มันดีอยู่อย่างมันติดถนนยาว2 ไร่ 3 งาน4 ล้าน 9สนใจก็ ใครจะไม่มาดูก็ได้นะถ้าใจถึงอ่ะมัดจำเลย20,000ก็แล้วแต่ท่านนะครับ มัดจำแล้วมาดูไม่ชอบก็ไม่ได้คืนนะครับมันต้องอย่างนี้พูดกันตรงๆเลยนะครับ หรือใครจะมาดูก่อนชอบก็ตัดใจก็แล้วแต่ผมลืมบอกไปว่าข้างๆนี่คือคลองสาธารณะ ที่ท่านติดสาธารณะ2ด้าน ด้านที่1คือถนน ด้านที่2คือ พิกัดของลำนาลำคลองลำธารตรงนี้นะครับไม่มีน้ำหรอกฝนมันน้อยครับ ใครทักปุ๊บเห็นหน้ายังไม่คุยอะไรเลยขอโฉนดขอพิกัดอันนั้นไม่ผมไม่ได้คุยต่อนะครับต้องคุยเรื่องอื่นกันก่อนจริงๆนะครับไอ้เรื่องนั้นมันต้องมีอยู่แล้วละฮะพิกัดโฉนดแต่เฮ้ยคุยเรื่องอื่นกันก่อนดีกว่าไหมนะครับแล้วค่อยคุยเรื่องตรงนั้นนะครับ ในหน้ารบกวนไม่ต้องติดต่อผมนะครับ รบกวนเลยนะฮะที่เอาที่ไปส่งต่อร้อยแปลงพันแปลงยังไงก็ไม่ต้องติดต่อนะครับรำคาญนะครับต้องรบกวนบอกอย่างนี้นะครับ โหรำคาญมาก นี่หมุดนะครับ เห็นไหม คือบางทีต้องเอาไปเข้าบริษัทนะไปประชุมก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยคนขายเขาไม่รอครับคือมันท่านก็ไปตรงอื่นแล้วกันผมไม่ค่อยโอเคนะครับคือไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะในหน้าที่ต้องเอาที่ไปส่งต่ออีกร้อยสายพันสายอะไรต่างๆนะฮะรบกวนผมรำคาญนะครับ อย่าว่าผมเลยผมพูดตรงๆแล้วนะครับท่านก็ไปอะไรของท่านเอาละกันนะครับอย่าติดต่อมาแล้วกันครับ แล้วให้หาที่หมื่นไร่แสนไร่อะไรไม่ต้องนะครับ ผมมองว่าไม่เอาครับรำคาญพูดตรงๆอย่างนี้บางทีบางคนยังไม่ฟังเลยบางคนผมพูดแล้วนะอย่างเช่นบางแปลงผมพูดแล้วในหน้าที่จะต้องเอาที่ต่อส่งต่อไปอีกร้อยสายพาทัวร์มาลงเนี้ยไม่ต้องติดต่อ บางทีติดต่อผมมาผมก็ส่งคลิปให้ฟังแล้วก็บอกรบกวนฟังให้จบก่อนแล้วก็เงียบหายไปเลยนะครับมีเยอะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อน เนี่ยคือลำธาร ลำน้ำ เนี่ยแต่ป่ามันมี น้ำช่วงนี้มันไม่มีนะครับมองทะลุไปก็เป็นบ้านคนแล้วอ่ะ เนี่ย ตรงออกไปก็เป็นถนน ผมว่าผมอธิบายได้เคลียร์ที่สุดแล้วอะฮะ ราคาก็พูดอยู่ตลอดนะครับเบอร์โทรก็พูดอยู่ตลอดบางท่านก็เท่าไหร่ไม่เห็นพูดราคาเลยนะครับ บางทีบางคลิป20นาทีเนี่ยไอ้ ราคาผมไปพูดที่ นาทีที่10เนี่ยท่านไม่ได้ฟังตลอดไงฮะ คลิปผมไม่เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาฟังนะครับอันนั้นท่านต้องชมภาพนิ่งนะครับ ผมเป็นคลิปที่พาชมพื้นที่เพราะฉะนั้นท่านต้องฟังอะฮะคลิปก็ต้องฟังอะถ้าอยากรู้ข้อมูลนะครับ บางทีภาพนิ่งบางทีก็แล้วแต่ท่านนะไม่พูดอะไรมากนะครับไม่พาดพิงใครนะครับบางคนบอกโอ้โหทำคลิปยาวนานจังรำคาญไม่มีเวลาดู เอ้า แล้วใครไปบังคับท่านล่ะ ท่านก็หาเวลาตอนที่ท่านสะดวกสิ ผมพูดถูกไหมล่ะครับ แปลงนี้ใครชอบนะครับกดหมายเลข1ให้ผมด้วยนะใครชอบ ไม่ชอบไม่ต้องกดนะครับถ้าชอบกด1ให้หน่อยนะครับเป็นขวัญและกำลังใจในการพัฒนาต่อไปนะครับ ท่านถามว่าลงยังไงท่านซื้อดินมาฝังท่อให้เขาหน่อย เอาดินถมทับท่อนะครับใต้ท่อให้น้ำมันไหลได้ในท่อแล้วท่านก็ขับรถมาแค่นั้นเอง นะครับราคานี้ไม่ได้รวมทำถนนถมดินอะไรให้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะพูดดักคอก่อนเพราะผมเจอเยอะ ผมเจอมาเยอะผมเจ็บมาเยอะนะครับ ก็ลองดูเอานะครับ เป็นราคาที่มัน ประมาณนี้อยู่แถวนี้นะครับบางคนบอกโอ้โหทำไมแพงจังก็เขาขายตรงนี้ครับราคาประมาณนี้แพงท่านก็ไปเลือกที่ถูกสิใช่ไหม ก็ไม่เห็นมีอะไรยากเลยถูกไหมล่ะฮะ โอ้แพงจัง4.9 ล้านสมมุตินะเหลือ2 ล้านแล้วกันถ้ามีแค่นี้ เอาสรุปว่าคนขายเขาต้องปรับตามขนาดนั้นเลยใช่ไหมแล้วถ้าไม่ลดให้ก็มาโวยวายเงี้ยอุ้ยทำไมไม่ลดคุณต้องลดให้ฉันที่อะไรเงี้ยไม่เอาครับอันนั้นมัน มนุษย์ลุงมนุษย์ป้าอย่างนั้นผมก็ไม่เอานะครับอันนี้ขออนุญาตพูดตรงๆเลยนะครับไม่อยากอ้อมค้อมนะครับ แค่เราเดินเส้นทางตรงๆนี้ก็อ้อมเหนื่อยแล้วนะครับต้องไปพูดอ้อมพูดอะไรอีกบางทีมันไม่ไหวครับ เอาเข้าใจง่ายๆภาษาไทยเลยอะครับ อ่ะเนี่ยนะครับหลักตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดินไปที่หลักก่อนเดี๋ยวต้องรังวัดให้ก่อนนะฮะ นี่ เดี๋ยวต้องรังวัดหน่อยหลักเหล็กมันจมหมดแล้วเนี่ยฮะหลักเหล็กมันล้มหมดแล้ว เห็นไหมมันห่างจากถนนประมาณ15 เมตร เนี่ยเห็นไหม นี่ไงพื้นที่เรา โอเคไหมครับ นั่นนะชุมชนทั้งนั้นเลยอ่ะเนี่ยที่ผมบอกร่องน้ำอ่ะ สาธารณะแต่น้ำมันแทบไม่มีแล้วช่วงนี้น้ำมันไม่มี น้ำเอางี้ดิท่านขุดนะครับท่านขุด ทำบ่อเอาดินในบ่อมาถมนะครับให้สูงนะครับไม่พอก็ซื้อดินเพิ่ม มันมีทางน้ำมาเนี่ยมันยังไงมันก็มีนะครับแต่ช่วงนี้น้ำมันไม่มีท่านก็เอาน้ำนี่เก็บในบ่อดินอกจากน้ำฝนแล้วนะครับมันใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับ ไป อันนี้เป็นทางที่รถเขาขับลงมานะ แต่เขาไม่ค่อยได้ขับลงมันก็จะเป็นอย่างนี้หน่อยนะ ไปขึ้นสี่เลนกัน สั้นๆง่ายๆกระชับกับ2 ไร่ 3 งาน4.9 ล้านโฉนดคุดแดง1โฉนดล้วนๆเลยครับ โอ้รถเยอะ เดี๋ยวจะข้ามถนนพาไปดูตรงนู้น เห็นไหมฮะ เนี่ยมันก็เป็นขอบเขตของเขานะครับ เนี่ยถนนหนทาง ไฟทางก็มีอยู่เป็นระยะระยะระยะนะครับ ก็ดูเอาเผื่อหลายๆท่านชอบ ผมข้ามไปฝั่งนู้นไม่ได้อะฮะ เห็นไหมอันนี้เป็นร่องน้ำนะครับตรงกลางเป็นร่องน้ำฝั่งนู้นก็เหมือนฝั่งนี้แหละครับ2 เลนแล้ว2 เลน หมายถึงว่า2 เลนอันนี้นะ2 เลนนี้ยังมีหลายทางอีกนะฝั่งนู้นก็2 เลนก็รวมเป็น4 เลนมีหลายทางทั้งหมดนะครับนี่คือถนนวงแหวนนะครับ เนี่ย พาดูกันอย่างนี้เลย เห็นไหมฮะเผื่อชอบครับ เป็นทางเลือกเฉยๆอ่ะโอเคสมควรกับเวลานะครับวันนี้ผมบอยเศรษฐีนคราชก็ขอกราบลานะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขผมอวยพรเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอวยพรใครชอบอย่าลืมกดหมายเลขหนึ่งให้ผมหน่อยนะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะ มีเงินทองมากมายมหาศาลเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมต้องเอาตัวผมรอดก่อนรถ10 ล้อ เดี๋ยวอวยพรคนอื่นตัวเองไม่รอดอีก ขอให้ทุกท่านร่ำรวยมีความสุขความเจริญนะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับมีเงินมีทองมีทรัพย์สินมีความสุขครอบครัวทุกคนมีความสุขหมดเลยนะครับนี่หันให้ดูมุมนี้ครั้งหนึ่งนี่แปลงนี้ อ่ะโอเค สมควรกับเวลาโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยไปแล้วครับ จากผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับ สวัสดีครับ